โอเคครับผมขยกาสวัสดีค่ะสิทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กันนี้ For Speed Unbound นะได้ของมานิดหน่อยในการไปเล่นออนไลน์มา โอเค มารีบแต่งรถกันดีกว่าครั้งล่าสุดที่ผมแต่งทิ้งไว้ ไปอย่างนี้เนาะต่อไปดูดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger ไม่ใช่ Ranger นี่หว่า Ford อ๋อ เอา ไงดีวะเนี่ย งี้ก็ได้อะ <laughs> รถไม่คันใหญ่เกินกล้องแม่งสัดส่วนไปเท่ากันเลยแซด โอ้โห มาเหมือนเดิมฮะแต่งพาสสูตรตีน คราวนี้ตอนนี้แบบโชนแหลงแห่กระจาย เดี๋ยวอัพก่อนอัพไปเรื่อยๆก่อน ก็เหมือนเดิมมาแหละอัพสุดทุกวิถีทางแล้วค่อยไป drop เอาที่หลังตอนไอเนี่ยอะไรวะ ตอนที่จะใช้อะไรนั่นแหละตอนไปอาร์เดฟอะไรค่อยว่ากันโอ้อันนี้มันสายร้อยนี่หรือเว้ยแรงกว่าชาวบ้านชาวช่อง เว้ย เนาะรถอย่างนี้รถอเมริกามันต้อง supercharge ไง กึ่งๆแล้วกัน ให้มันกึ่งๆหน่อยดีกว่า อะไรมีประโยชน์ในภายภาคหน้า เพราะใส่ยางแล้วมันอย่างนี้ฮะกรีดดีวะมา ถ้าธรรมดานี่มัน อัตราเร่งดีกว่า อัตราเร่งดีกว่า และกริดก็มาด้วย อ๋อใส่เกียร์8 speed อันนี้ค่อยไปปรับเอาเหมือนเดิมแต่เราจะเน้น drift พอสมควรเลย เอ้ยเดี๋ยว drift ดิ แล้วก็อีกอันนี้ขอเป็น จัม ได้ใช้แน่โดดไปโดดมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไปโอ้คันนี้ ไม่ถึงไอ้นี่วะ อันนี้เครื่องเดิม ไปไม่ถึงฝันวะไปไม่ถึงไอ้นี่เลย ไอ้อะไรวะ โอ้ part part ก็เยอะอยู่เหมือนกัน มาเริ่มจากที่อย่างก่อน เริ่มจากกระชนกระชอบกระชนนี้อันนี้ไปเลย กระจัง เดิม กระโปรงนี่เป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ดีกว่า Windows Roof รูปไม่ใส่ขี้เกียจมันจะแต่งมันแบบอันนี้สักหน่อย อันนี้จะไปล้อเลยอย่าเพิ่ง อันนี้ดีกว่าชอบอันนี้ เรียบร้อยผาใหญ่ๆ เหมือนกันเอาไปเลย โอเค ไป skirt skirt นี่ไม่ติดดีกว่าให้มันโล่งไปเลย ไฟเหรอ yes โอเคทีนี้ สปอยเลอร์ โอ้โห ตีอย่างงี้เลยเหรอเอาไปดิ แม่งตีอย่างงี้ได้ด้วยว่ะเชี่ย กันชน หลัง อันนี้ไปแล้วกันเรียบเรียบหน่อย diffuser ไม่มีมาเป็นท่อเลย ท่ออย่างงี้ปะ ทีนี้รถแต่งได้แค่นี้แหละว่าแต่งได้ไม่เยอะเท่าที่ควรฮะ โดดเตี้ยไปโซด เชีย พร้อมบวกทะลุอ่ะ มันมี <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วตำรวจต้องมา AC SWAT จริงๆตอนแรกผมคิดว่าคันนี้มันจะลง A มันก็ A พัดเพราะว่ามันก็ตึงอยู่นะนี่ไปไปมาอัพเครื่องเดิมแม่งอัพไปอัพมาแม่งไอ้นี่เลยนี่หว่า มึงต้องทดสอบอะไรเยอะเลยทั้งนั้นอ่ะ <laughs> มึงต้องทดสอบอะไรเยอะเลยแบบ กูใส่นี่แล้วกูว่าฟัดแม่งก็จบเรื่องแล้วอะไรเงี้ย นะล้อนี่ ล้ออะไรเดี๋ยววะ RT แล้วกัน <laughs> โคตรจะเข้าเลยให้ตายเถอะ ฮะ เอ้า ต้องซื้ออะ อะไรอ่ะ ไม่กูจะ ไอ้นี่ปรับไม่ได้เหรอปรับไม่ได้ใส่ล้อคันนี้ไม่นะ Holy shit Holy shit What the fuck มันปรับใส่ไม่ได้แม่งเอ้ยเศร้าอ่ะ มาดำ ดำล้วนดำ เอ้ย ดำล้วนเหมือนกันนะ โอ้ว่าคันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเลยนี่หว่าก็คือแบบแต่งพร้อมลุยได้เลยทั้งนั้นอ่ะ โอ้แต่ตอนนี้กระเพาะผมมันร้องนะ ผมไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าถ้าได้ยินนี่คุณเท่ากับว่ากระเพาะคุณร้องดังมากเลยเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ไปเลย ชอบเสียงมันอะโคตรจากเกมเลย ไฟจัดไปนี่เลย สีเหลือง yellow โอ้โหมึงยังใส่ได้อีกเหรอโคตรเตี้ยเลยจัดไปก็ได้ใส่ไปนั่นก็ได้ พออย่ามอดมารถก็จม เก๋ ดุดันดุจริงพร้อมบวกมุทะลุ แต่ A plus นี่มีอะไรบ้างเนี่ยนอกจาก ไอสัตว์ Endurance เหรอ Endurance ก็ได้ปะ Endurance โอ้ Endurance อย่างนี้นี่หว่านิดเดียว ผมว่าคลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยแฮะ เพราะอยู่ในเรทที่ผมคิดว่าต้องการแล้วว่ะ และโดยคันนี้เน้นเป็นสมดุลให้มันดีบ้างอะไรบ้าง เอ้ยทำเป็นเล่นวะ อีหยาอีหยา ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เอา แต่ช่วยนี้ความได้เหมือนกัน เป็นรถที่ผมเห็นบ่อยนะเอาไปวิ่งออนไลน์อ่ะเอาไปแบบ challenge ไอ challenge ใหม่อ่ะเจอบ่อยชิบหาย แต่อันนั้นน่าจะแดบเครื่อง ถ้าแดบเครื่องน่าจะแบบโอ้โหคนละเรื่องเลย แดบเครื่องน่าจะแรงกว่านี้ ขาน่าจะสูงกว่านี้ อันนี้มัน A พัดพอดี เป็นอันดีเพราะว่าผมจะได้ไปทำธุระด้วย อย่างชอบเลย แต่ต้อง6รอบเลยอะนะเมื่อด่านนี้ไม่ได้วิ่งนานมากเลย ไปแล้ว เพราะว่าอันนี้คืออัพเต็มทุกอย่างแต่เครื่องยนต์เดิม เอา เนี่ยแป๊บเดียวนำเลยเนี่ย เอ้ย เป็นรถที่ดีฮะเป็นรถที่ดี ใช้ออนไลน์ก็ว่าอยู่เห็นคนใช้เยอะแสดงว่ามันมีประโยชน์พอสมควรเลย เอา เดี๋ยวว่าจะเลี้ยวโค้งยากไปซะหน่อย แต่มันแรง แต่มันก็แรงอ่ะ ถึง speed ปลายไม่ได้แรงคิดว่าไม่น่าแรงขนาดนั้น แต่เข้าโค้งในแบบ drift นี่ ก็โอเคอ่ะเป็นเรื่องที่ดีเลยอ่ะ ไป Let's go โอ้ชิวอ่ะ
About to let you win this.
นั่นแหละฮะเครื่องเดิมอัดสุดแรง นั่นแหละฮะจบการรีวิว สบายกูละมึงเอ้ย อีเหี้ยใช้ได้ว่ะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยมันก็ไม่หน่อยสั้นเยอะเลยแหละ แม่งเอ้ยแต่ดูแลนี้ก็วนไปวนมาอยู่นะ อ้าวสวัสดี โอ้ชิลจัดอะ มันแรงจริงเกือบ200เนี่ย แม่งแล้วปรับเป็นรถแบบ ดิฟจัดอะ เรียบร้อยชนะว่ะ easy easy จัดเลยวู้ โอ้โห แรงก็เช่นตำรวจก็เช่นกันโอ้โหรู้เลย ไป กลับบ้านดีกว่า ทางนี้ก็ได้เหรอโอเค ไป กลับบ้านเราดีกว่า พานี้สบายว่ะเชียร์รีวิวแป๊บเดียวจบเลยพอลงเป็นดี เว้ย ไม่ให้ไป เจอใช่ไหมชนแม่งเดี๋ยวเรียกพวกมากูจะ ไม่ได้กลับบ้านดี โอเค ไป บทสรุปคือ แต่งทีเดียวจบเลยฮะ แต่งสุดทุกอย่าง แต่ต้องเป็นเครื่องเดียวเท่านั้น มันจะอยู่ A+ ซะงั้น และแม่งแรงจ้า คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับด้วยนะ ไว้แค่นี้แหละไว้เจอกันใน part หน้าจ้าไปแล้ว